วันนี้เวลา 10:06 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่นโดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานประจำพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์10 รูป คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทินได้แม่นยำ เพียงแค่บอกวันที่เดือนและปีเกิด สามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไรและมีความสนใจในด้านกีฬา เช่นว่ายน้ำและเจ็ตสกี นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีกองอาสารักษาดินแดนและเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ และจากนั้นเสด็จไปยังอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมภายในสุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่มซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 จากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิสิริอายุ 21 ปี หลังจากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งดีมีคุณธรรมและดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เช่นพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กผู้มีความบกพร่องและมีความต้องการจำเป็นพิเศษในพื้นที่จังหวัดต่างๆ